ข่าวบอลนะครับ ตารางคะแนนล่าสุดของพรีเมียร์ลีกนะครับ อาร์เซนอล เตะสามนัด ชนะทั้งหมดสามนัด ได้เก้าแต้มนะครับ แมนซิตี้นะครับ เตะสามนัด ชนะสองนัด เสมอหนึ่งนัด อยู่ที่ตารางคะแนน อันดับสองนะครับ แล้วก็ ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ เตะสามนัด ชนะสองนัด เสมอหนึ่งนัด อยู่ที่อันดับที่สามนะครับ แล้วก็สเปอร์นะครับผม เตะสามนัด ชนะสองนัด เสมอหนึ่งนัดนะครับ สเปอร์ที่เสมอกับ เชลซีนะครับ เชลซีเนี่ย อ่า ดู เดือดสุดๆนะครับผม แล้วก็อะไรนะ กุนซือ คองเต้กับ โทมัสทูเคิลนะครับ ที่ปะทะกันนะครับ แล้วก็อันดับที่ห้านะเปรสตันนะครับผม เตะสามนัด ชนะสองนัด เสมอหนึ่งนัด ได้เจ็ดแต้มอยู่อันดับที่ห้านะครับ แล้วก็นิวคาสเซิลนะครับผม อ่า เตะสามนัด ชนะนัดเดียว แล้วก็เสมอสองนัดนะครับ ได้ห้าคะแนนนะครับ อยู่ที่อันดับที่หกนะครับ แล้วก็ ฟูแล่มนะครับ ฟูแล่มก็ เหมือนกับ นิวคาสเซิลนะครับ ชนะนัดเดียวเสมอสองนัดได้ห้าแต้มนะครับ อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ไบรตันนะครับ อ่าไม่ใช่ครับขอโทษ บรันฟอร์ดนะครับบรันฟอร์ดได้ได้ สามนัดได้สี่แต้มนะครับ ชนะหนึ่งแต้มเสมอเอ่อชนะชนะหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัด อ่าแพ้ หนึ่งนัดนะครับบรันฟอร์ดนะครับ ชนะหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัด แล้วก็ แพ้หนึ่งนัดนะครับ แล้วก็อันดับที่เก้านะอยู่ที่คริสตัลพาเลซนะครับผม แล้วก็เตะสามนัด แล้วก็ ชนะ หนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดได้สี่แต้มนะครับ แล้วก็ นอร์เทนแฮมฟอเรสต์นะครับ แล้วก็ ชนะหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดแพ้หนึ่งนัดนะครับผม แล้วก็อันดับที่สิบเอ็ด เซาท์แฮมป์ตันนะครับ ชนะเตะสามนัด ชนะหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดนะครับ แล้วก็อันดับที่สิบสอง เชลซีนะครับ สามนัด ชนะหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัด แล้วก็ แพ้หนึ่งนัดนะครับ ที่เสมอเนี่ย เสมอกับสเปอร์นะครับ สองสอง แล้วก็ ดูดีมากเลยครับ เกมสเปอร์กับเชลซีนะครับ ก็ อันดับที่สิบสามแอสตันวิลล่านะครับแอสตันวิลล่านะครับผม แล้วก็ สามนัดได้สามแต้มนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนยูนะครับ แล้วก็แพ้ไปสองนัด อ่า ก่อน อ่าเริ่มฤดูกาลใหม่ๆเนี่ยมันอยู่แพ้ไปเบรสตัน หนึ่งสองนะครับแล้วก็ แพ้บรันฟอร์ดอีก สี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยกลับมาชนะลิเวอร์พูล สองหนึ่ง นะครับผม แล้วก็ อันดับที่สิบห้าเนี่ย อ่า บนมอสนะครับบนมอสแล้วก็ เตะไป สามนัดชนะทั้งหมดอ๋อเสมอทั้งหมดสามนัดนะครับอ่าตารางคะแนนอยู่ที่สามแต้มอยู่ที่อันดับที่สิบห้านะครับบนมอสเนี่ย อ่าเตะสามนัด เสมอสามนัดนะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลเนี่ย อ่าเสมอสองนัดแพ้หนึ่งนัดนะครับแพ้แมนยูไปที่เมื่อวันจันทร์นะครับวันจันทร์วันอังคารนะครับแล้วก็เอเวอร์ตันนะครับ เอเวอร์ตันก็ เตะสามนัดได้แค่แต้มเดียวนะครับเสมอนัดเดียวนะครับแล้วก็ อันดับที่สิบเอ็ดวุกนะครับวุกวาฮัมตันนะครับแล้วก็ เตะสามนัดได้แต้มเดียวนะครับ แล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นะครับ เล่นไปสามเกมนะครับ เล่นไปสามเกมก็ได้แต้มเดียวนะครับ เสมอหนึ่งนัดเสมอหนึ่งเกมได้แต้มเดียวนะครับ แล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็กุนซือเดมิดมัวนะครับเดมิดมัวเยตนะครับ เล่นไปสามเกมแล้วนะครับยังไม่ชนะยังไม่เสมอ อยู่ที่อันดับยี่สิบยังไม่ได้คะแนนเลยนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณครับ